ครับ อะไรกันลูกจะเอาอะไรกัน จะเอาอะไรกันลูกฮะ เฝ้ากันเต็มเลย จะเอาอะไรลูกไม่มีอะไรให้แล้ว แม่ไม่มีอะไรให้พวกหนูแล้วลูก โอ้ดูซ้ำซ่ามอง แม่ไม่มีอะไรให้แล้วลูกมีแต่ความรัก แม่มีแต่ความรักให้พวกหนู เอานี่กดหัวกันทำไมเนี่ยแม่ลูกเนี่ยฮะ กดหัวกันทำไมลูกกดหัวกันลงทำไม มานั่งคอยดูตัวเล็กตัวน้อยลูกเอ้ย ตอนนี้ไฟดับลูกตอนนี้ไฟดับ ไม่มีอะไรจะให้แล้วลูกมีแต่ความรักเท่านั้นแหละที่จะให้พวกหนูได้ แม่มีแต่ความรักจะให้พวกหนูเท่านั้นนะลูก กินซะกินอาหารเม็ดกันไปก่อนเนาะ กินอาหารเม็ดกันไปก่อนตอนเย็นค่อยกินอาหารเปียกนะลูกนะ รู้ไหม จะกินอาหารเปียกทั้งเช้าทั้งเย็นไม่ได้รู้ไหมลูก นี่ไฟดับ พอไฟดับก็จะมีไฟฉุกเฉินขึ้นแบบนี้นะคะ ไฟฉุกเฉินนี่คุณตาคุณยายหมอท่านซื้อไว้ให้เพราะว่าเวลาไฟดับก็จะมีไฟฉุกเฉินกลางค่ำกลางคืนนะคะซึ่งดีมากๆเลย นี่มีไฟฉุกเฉิน เขาน่าจะซ่อมไฟ ไฟฟ้าน่าจะซ่อมไฟนะคะ ชมซ่า มองใหญ่เลย ชมซ่า ชมซ่า ซ่าครับลูก ซ่า มองใหญ่เลยเหรอลูก หน้าตาน่าเอ็นดูจังเลยส้มซ่าเนี่ยฮะ ส้มซ่า ส้มซ่าครับ ไหนมองหน้าสิโอ้โห ทำไมหล่อขนาดนี้โอ้ยหาว ทำไมหล่อขนาดนี้ลูกฮะ หล่อมากเลย อยู่นี่นะแม่ไปดูวิเศษก่อนนะไปดูวิเศษก่อนนะลูกวิเศษอยู่ข้างล่างแล้วนะ น้ำซ่าอยู่นี่นะ ทางนี้เป็นไง ข้าวสุกข้าวปั้น ใบบุญเป็นไงลูก ข้าวเจ้าข้าวเจ้าเปลี่ยนสถานที่แล้วเนี่ยเปลี่ยนจะมาอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ยข้าวเจ้า ข้าวเจ้าติดข้างนอก ฟ้าใส ต้นข้าว ข้าวตัง ผักกะหล่ำ <laughs> ผักกาดกะหล่ำผักกาดกะหล่ำ ข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเจ้านะคะ อันนี้ผักกาดกะหล่ำ ลายเหมือนกันเลย นั่งลองเรียงลายรอแม่ ไปหาวิเศษกัน ไป หาวิเศษก่อนนะ นี่ <laughs> อุ้มคุณชาย คุณชายน้อย อุ้มชายน้อยอยู่ ชายน้อยของแม่ หน้าตาเอาเรื่อง แต่ถ้าอุ้มกับวิเศษนี้ไม่เอาเรื่องเลยนะเนี่ยอุ้มแล้วพอเจอพี่ๆน้องนั่งกันข้างหน้าเนี่ยโอ้ยโวยวาย เอาแต่ใจ ใช่ไหมเอาแต่ใจมากๆเลยใช่ไหมลูก ไปหาวิเศษกัน ไม่ขู่ไม่ขู่ เห็นไหม แตกต่างไหมคะวันนั้นเมื่อวานนี้อุ้มกับวิเศษลงมาเงียบกริบเลยนะคะ แต่วันนี้อุ้มลงมาแล้วมาเจอเนี่ยพี่ๆน้องข้างนอกเนี่ยโวยวายมีขู่ เสร็จครับ วิเศษกินข้าวแล้ว เสร็จครับ แม่ก่อนแม่ แม่ <laughs> เก่งมากแม่ แม่ เดี๋ยวนี้เรียกแม่เป็นแล้วใช่ไหม ฮะแมวขี้โม้ขี้โม้เป็นเอาเรียกแม่เป็น แมวขี้โม้เหรอ แม่ โอ้ยเรียกแม่เสียงดังเลยเขาจำคำให้แล้วคำว่าแม่แล้วนะคะ แม่ เรียกแม่เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเลยแมวขี้โม้เบเบ้เหรอลูก ฮะ พิเศษเป็นแมวขี้โม้ โม้เก่งอะเราอะฮะแต่โม้ไม่มีเสียงไหนเรียกแม่ให้มีเสียงสิแม่ แม่ โอ้ยแม่ แม่ พี่แป้งทำอะไรพี่แป้ง แป้งเอ้ย แป้ง แป้งทำอะไร แม่ เก่งมากๆเลย แมวอะไรเนี่ยพูดเก่งแต่ไม่มีเสียง ปังปอนนี่เขาพูดจะมีเสียงนะคะแต่ว่าวิเศษเนี่ยพูดไม่มีเสียง แม่ โอ้ย ลูกเอ้ยฟันนี่ยาวมากเลยนะคะ ดูฟันเขาเนี่ย นะแม่ แป้ง นี่เห็นไหมถ้าแป้งจะอ้าปากกว้างแป้ง นะแป้ง ดูฟันเขานะคะ แป้ง ดูฟัน ฟันเยอะมากเลย ฟันโอ้โหแบบคมด้วยนะคะ คมมากเลยนะคะ ฟันเขาอะ หลับตาอีกแล้ว หลับตาอีกแล้ว เห็นพี่แป้งเดินไปเดินมา เห็นพี่แป้งเดินไปเดินมา เรียกเรียกใหญ่เลย เรียกใหญ่เลย เรียกใหญ่เลย คนเก่งอ่ะลูก เก่งมาก อัปเดตน้องแมวที่ โรคไตและก็ตาบอดนะคะ ที่คุณครูนุ้ยรับไปนะคะ ตอนตี 4กว่าๆเห็นคุณนุ้ยทักมานะคะ บอกว่าถึงโคราชแล้วนะคะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะถึงบ้านแล้วนะคะ พอดีแม่เกียงทักไปคุณนุ้ยยังไม่ได้ตอบนะคะ ก็คิดว่าน่าจะถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ รอคำตอบจากคุณนุ้ยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างถึงบ้านหรือยังนะคะแม่เกียงก็เป็นห่วงท่านเหมือนกัน ใจคุณนุ้ยนี่สุดยอดมากๆเลยนะคะ ขับรถ มาเองคนเดียว ขับรถมารับน้องที่รังสิตแล้วก็ตีรถกลับเลยนะคะ ตีรถกลับสารคามเลยนะคะ จากรังสิตมุ่งหน้ากลับบ้านสารคามนะคะ เอาน้องไปดูแลนะคะ น้องโชคดีมาก น้องโชคดีมากๆเลยที่ ครูนุ้ย ได้รับ น้องไปดูแลรักษานะคะ น้องเป็นโรคไตแล้วก็ตาบอดด้วยนะคะ โอ้ถือว่าเป็นบุญจริงๆนะคะ ก็ขอให้ครูนุ้ยมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นครูที่มีใจเมตตาสูงมากนะคะ ฮะ เดี๋ยวยังไงแม่เกียงจะมาส่งข่าวอีกทีนะคะ ว่าน้องถึงบ้านหรือยังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณครับคุณลูกขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับ <laughs> เก่งมาก ขอบคุณครับ เก่งมาก เก่งมาก ขอบคุณครับก็เป็นด้วย โอ้ยพิเศษหนูนี่ รู้มากจริงเลยลูก แม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่แป้ง พี่แป้งพี่แป้งอ้าปากกว้างพี่แป้ง แม่ โอ้ยลูกเอ้ยแค่นี้ครับ สวัสดีครับ